โย สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Summoners War ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในรายการ Summoners War Addict ครับผม แล้ววันนี้ จะเรียกว่าอะไรดี เป็นการมินิรีวิวหรือว่าเป็นการ ทดสอบมอนดีกว่าครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมได้โม แพนด้าน้ำมาใหม่ครับผม <coughs> ก็จะกลายเป็น สาย speed ขึ้นมาครับ มี speed 108 แล้วก็ใส่ EX Counter นะครับ นี่ speed ช่องหนึ่ง แล้วก็ HP ที่เหลือครับผม หาออฟลอง HP เยอะๆ ก็จะเป็นประมาณนี้ เลือกบวกอะไรวะ เลือดบวกประมาณ 28,000 เดี๋ยวเราจะไปลองไปใช้งานใน guild war นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมเพิ่งปั้นขึ้นมา เพื่อจะลองทดสอบ แต่เนื่องจากว่า skill มันยังไม่เต็มครับ เลยไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่ นั่นก็คืออนุบิด ลม นี่นะฮะ มีให้กินไป2ตัวเอง ใส่ EX กับ Nemesis ครับ stat ประมาณนี้ อ่ะ ดู rune ก่อนละกัน นี่ครับ speed เบอร์2 เบอร์4 crit damage ที่ใส่ Nemesis เพราะว่ามันไม่มีเซตอื่นที่เข้าเซตแล้วครับ ใจจริงอยากใส่เป็นเคาน์เตอร์มากกว่า ความน่าสนใจของเจ้าอนุบิดลมนะครับ skill แรก เมื่อเรา awake แล้วอ่ะ มันจะมีความสามารถในการ stun ศัตรูได้ด้วยครับ 30% แต่ถ้าอัพเต็มก็จะเป็น 50% เลย แล้วมันก็โจมตี2ฮิต ซึ่ง น่าสนใจครับ skill 2 คือ Brand of Hell ก็โจมตี3ฮิต มีโอกาสทำให้ติดศัตรูติด Branding หรือติดลูกไฟครับ จะได้รับ damage แรงขึ้น แล้วก็นี่ครับ Underworld King Return เมื่อมันตายไป มันก็จะฟื้นขึ้นมาคล้ายๆ Phoenix ไฟอะครับ แต่ว่าจะมีเลือดแค่ 30% แถมฟื้นขึ้นมาปุ๊บ จะ เพิ่ม Attack ให้ตัวเอง 101อะ 100% เลยอะ ซึ่งมันสะสมได้3ครั้งด้วย ก็คือถ้าตายแล้วฟื้น3ครั้งเนี่ย Attack มันจะคูณ3ครับ แต่ก็เท่าที่ลองก็ยังไม่เคย ไปถึงขั้นนั้นนะ <laughs> เดี๋ยวนี้เราจะไปทดสอบใน Guild War ครับ แต่ก่อนไป Guild War ผม เอาตรงนี้ก่อนดีกว่า อนุบิดลม ลองใช้งานสามารถเก็บ SS ได้นะครับ ID ผมยังไม่เก่งพอที่ขนาดได้ขนาด 3S แต่ว่า ก็ทำ SSS ได้ เฮ้ยทำ SS เฉยๆ ได้นะครับ แต่ก็แล้วแต่ดวงด้วย แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 2.9 ล้าน 2.8 ล้านมากกว่า นี่ขนาดไม่มี skill นะ ถ้ามี skill ผมว่า น่าจะโหดกว่านี้ นี่ทีมที่ผมเอาไปลงหนอนน้ำนะครับ ลองไปดูกันก่อนแล้วกัน หลักๆวันนี้ไฮไลท์คืออนุบิดลมครับ อยากลองใช้งาน เพราะว่าหลังจากปรับ skill แล้วเนี่ยตระกูลอนุบิดแม่งเก่งขึ้นทุกธาตุเลยครับ ทุกธาตุจริงๆ ไฟนี่ก็เห็นคนเอามาเล่นกันเยอะขึ้น ผมก็ยังใช้เล่นใน war นะครับ น้ำก็โหด ยิ่งแสงนี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยครับ อ่ะ มาดูกันว่า มันใช้ได้ แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่ตัว key สำหรับดันหนอนน้ำนะ ผมแค่คิดว่า น้ำลมมันชนะน้ำไงครับ แล้วเราพยายามลงตัว damage ให้เยอะที่สุด และอนุบิดนี่ถ้าตอนหนอนมันมึนอยู่นะครับ เรามีลูกไฟติดหัวได้เมื่อไหร่นี่ จะทำให้เพื่อนๆแรงขึ้นหมดนะครับ โลไปแล้ว ขอ branding หน่อยอนุบิด ไม่ยอมใช้เว้ย สงสัยรอบนี้ <laughs> ไม่ดึงครับ ได้โคตรน้อยเลยอะ บอทแม่งกวก จริงๆผมว่าเอาไปลงหนอนมืดได้ด้วยนะ เพราะว่า skill อนุบิดลมเนี่ยมันหลายฮิตครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่ผ่านอยู่ดีหนอนมืด เคยผ่านครั้งหนึ่ง อยากได้ตระกูลคิเมะมากเลยนะครับ ในการลง raid ลงหนอนพวกเนี้ย คิเมล่าลมคิเมล่าน้ำก็ได้มาเถอะ แม่ง ต่อยโคตรแรง นี่ครับ อ่ะ ดูดิว่าการล่วงไปรอบนี้ ขอเกาะแตก แบนดิ้ง ไม่ใช้อีกแล้ว นี่ไงมาแล้ว มาแล้วครับลูกไฟ แล้วเราก็จะโจมตีแรงขึ้นทั้งทีมครับ เข้าไปหนักๆ หนักๆเข้าไปเยี่ยมมาก ไม่ถึงครับ ถ้าแบบนี้น่าจะจบประมาณ 2,800,000 เนี่ยก็ได้แค่นี้ <laughs> ใครที่อยากจะแนะนำทีมไหนก็ลองบอกผมมาได้นะครับ เผื่อผมจะปรับทีมแล้วผมจะได้ Triple S กับเขาบ้าง นี่ตายปุ๊บแล้วเกิดใหม่นี่ไงได้ใช้ละ แต่ว่าใช้ตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์ครับ ผมลืมสังเกตเลยว่าตอนแรกมันโจมตีธรรมดาเท่าไหร่ แต่ถ้า 100% นี่ ก็น่าจะแรงขึ้นเป็นเท่าตัวนะ เดี๋ยวว่ามันคิดแค่ 100% จาก base stat นะครับ stat ข้างหน้า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวไปลองใน guild war ใน guild war ไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่า คือมันเป็นการเล่นที่ค่อนข้างเสี่ยงครับ ที่เราจะต้องมายอมตายเพื่อเก็บสะสมพลัง อย่างเงี้ยเกิดไม่ทันครับ เพราะผม skill ไม่เต็ม cooldown มันจะอยู่ประมาณตอนนี้ up ไป1น่าจะ7 turn ครับ ถ้า cooldown ถ้า up เต็มมันจะมี cooldown skill 3แค่5 turn คือตายแล้วเกิด ได้เร็วมากนะครับ เร็วกว่าฟีนิกซ์ แต่มันเกิดมาแล้วเลือดมันน้อยครับ โอ้ รอดไหมเนี่ย หนอนน้ำสำหรับผมนี่ ผมว่ามันเป็นดันที่ง่ายที่สุดแล้วครับ สามารถจบได้ทุกรอบ <laughs> ดันอื่นนี่จบบ้างไม่จบบ้าง นี่ครับได้2,900,000โอเค ไปวอลกันดีกว่า การที่เรามาอยู่กิลเล็กๆ เราก็ไม่ต้องกดดันมากนะครับ สามารถ เล่นได้ง่ายนิดนึง แต่ว่าก็อย่าประมาทครับ เพราะว่าประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย กิลยังไม่ชนะด้วยกระหล่ำเรา ก็ บ้านแรกเล่นยังไงดี ชึบชึบชึบ น่า นึกออกแล้วครับ เอาแพนด้าไปเล่นบ้านแรกดีกว่า แพนด้า แพนด้า แพนด้าน้ำ พีทไฟ พีทไฟเพื่อไปรับตีน IDK น้ำนะครับ แล้วก็ล่มน้ำแล้วกัน ส่วนทีมล่าง โอ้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 ไม่ต้องเปลี่ยนครับ เราต้องเล่น safe safe หน่อย จริงๆ อยากเอาพัดลมลง แต่ลองเป็นการูด้าดีกว่าครับ ชุบ2เฮ้ย แต่ว่ามันจะไม่โจมตี ธาตุมืดมันก็จะไปตีด้าแสงเราหมดนี่หว่า เพราะฉะนั้นอนุบิสเราจะไม่มีวันตายนะครับ ถ้าเอาด้าแสงไป เพราะฉะนั้น ต้องเปลี่ยนแผนครับ ใช้พัดลมเหมือนเดิมว่ะ จะได้มีบัฟดาบครับ โอเค ไป ลองดู อุ้ยมีใครตีอยู่ ไม่รู้ครับ ไม่สน เอามาดูด้าสปีดของผมครับ <laughs> จะรอดหรือจะร่วง โอ้ย จริงๆยังไม่อยากลบ buff ตอนนี้เลยอ่ะ เฮ้ยล่มผม speed เร็วกว่าพีทไฟผมแล้ว ผมกางโล่ไว้ก่อนแล้วกัน ผมยังไม่ลบ buff ดีกว่า โอเค ก็ มาเดี๋ยวรอบนี้แพนด้ามีทีเด็ดคือ skill 2ครับ สามารถโดดไปแล้วลบ buff ได้พร้อมกับ stun จะทำได้หรือไม่ แม่งลบใครไม่ออกเลย <laughs> แย่จริงๆ โอ้ ไม่ติดด้วย โอ้โห สวยงามครับล่ม เล่นแต่แพนด้า เบาๆดิ ตัดเยี่ยมครับ stun แล้ว ฮิวก่อน อ้าว นี่ฮะ เห็นไหม ได้ stun ไป2ตัวเลยครับ สวยงามจริง โอ้โห ผมกะจะหวด ulti นะเนี่ย ลองดูก็ได้ครับ ulti เชตโต้ แพนด้าจะตายเองครับ เมื่อกี้เป็นการผิดพลาดนะครับ จริงๆผมควรให้มันอยู่ในโล่อมตะของพีชไฟ ดู stun บ่อยไหม เฮ้ย stun ดีจริงครับ แค่ทีแรกก็ติดแล้วขนาด skill ไม่เต็มนะเนี่ย ลองดูท่า2 ท่านี้ยิ่งศัตรูเลือดน้อยยิ่งแรงด้วยนะครับ ติดลูกไฟปุ๊บ กระโดดจิ้ม นั่นไง ช่วยฆ่าอนุบิสหน่อย stun เฮ้ย stun ติดว่ะ เฮ้ย ดูดิ stun โคตรดีเลยครับ โอ้ไม่อยากจะคิดว่าถ้าเรา up skill เต็มอ่ะ 50% ต่อ1ดอกนะฮะ ลองดู banding ไม่ติด นี่ผมจะพยายามไม่ heal แล้วนะเนี่ย จะให้อนุบิสตาย อ่ะ heal ตัวอื่นให้เลือดเต็ม มันก็มาตีอนุบิสดิวะ เนี่ยดูมันไม่สนใจครับ มันเมินอนุบิสผม เอาแล้วเอาแล้วอนุบิสใกล้ตายแล้วครับ โอ้ย เฮ้ย อันนี้ขออนุญาตถ่วงเวลาหน่อยนะครับ ผมจะให้มันฆ่าอนุบิสเพื่อ ทดสอบ อ่ะ ตอนนี้นะครับ skill แรกแบบไม่มี buff ไม่มีอะไร damage เท่าไหร่วะ 1,800 นะครับ อันนี้คือติด Glancing อยู่ โอเค ผมจะไม่ฮิว เดี๋ยวขออีกทีนึง ขออีกทีนึง ทำไมมันช้าจังวะ ขอแรงๆ ยังไม่ตายอีก โอเค Return of the King ครับ บวกหนึ่ง บวกหนึ่งเมื่อกี้ท่าแรก 1,800 ใช่ไหม กลายเป็น 2,500 ถึง 2,600 โอ้ เดี๋ยวผมจะให้มัน Return of the King รอบ2ครับ รอบนี้จะใช้ Arc ชุบขึ้นมา ก็เมื่อกี้มันก็ถือว่าแรงขึ้น 100ก็คือ เท่าไหร่วะ ทำไมมัน แรงขึ้นมาประมาณ 800 กว่า เนี่ย 2,600 มาชุบขึ้นมา Return of King บวก2เอาแล้วไง บวก2เดี๋ยวผมเลือกเพิ่มเลือกให้ R ก่อนครับ บวก2เป็น 3,100 กับ 3,200 โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> แต่ใช้งานจริงน่าจะไม่ work นะครับ อันนี้ลองดูแล้วกัน banding ไม่ติดว่ะ มี buff ดาบโอ้ โอเค ผมว่าคงจะจบได้แล้วครับ ขี้เกียจรอแล้วฮะ ก็เนี่ย มันเพิ่มขึ้นมาทีละประมาณจากตอนแรก 1,800 ก็เป็น 2,500 2,600 แล้วก็เป็นอีกทีนึง 3,100 3,200 ครับ เก็บสะสมได้ 3 ครั้ง เหมาะกับทีมยื้อๆแบบนี้แหละครับ โอ้ คิวชนะแล้วฮะ เอาไปเล่นอีกดีไหม มันก็ดูแบบ <laughs> ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ฮะ ลองอันนี้ไหวไหมไปเล่นดู แล้วก็แพนด้าน้ำไปเล่นข้างล่างครับ อันนี้เอาการูด้าแสงไปได้ป่าวะ โอ้ยการูด้าแสงไปไม่ work ครับโดนมังกรน้ำแช่ อาจจะตายได้ เพราะฉะนั้นต้องเอาพัดไปแหละเหมือนเดิม เพราะว่าเราชนะธาตุ ส่วนอันล่างเอามังกรน้ำไปเล่นด้วยครับ work ไหมเหรอ เดี๋ยวขอลองดูอีกรอบนึงครับ <laughs> อนุบิดลมปั้นมา จะได้ใช้งานจริงกับเขาไหมเนี่ย คือกว่ามันจะเก่งมันเหมือนแบบพวก late game อะครับ อันนี้ อ่ะ เอาแล้วไง branding แม่งก่อนเลย โอ้โหถึกด้วย late game เหรอ แตกแล้วครับแอนตาซิน อ่ะ เติมเลือดให้ก่อน เฮ้ยโหผมลืมไปผมจะปล่อยมันตายนี่หว่าสตัน โอ้ มาขอฟื้นมาก่อนรอบนึงแล้วกัน เราสาย late game อยู่แล้วฮะ โอ้โหตายครับ สตัน ไอ้เหี้ยหลุดมานั่นไง late game มากเกินไปอันตรายแล้วครับ งามไส้แล้วครับ late game มากไปครับจะแพ้เอา ผมเล่นตลกมากเกินไปแล้ว ขอ turn มั่ง โอ้โห เริ่มรู้สึกไม่ work ครับ <laughs> แม่งตื่นเต้นเกินไปอ่ะ อ่ะดึงเลือดมาก่อน ยังดีนะเนี่ย ที่เอาทีม save มาครับ สตัน โอ้โหแวมมัน EXD จริงเว้ย โอเคเก็บมังกรน้ำได้แล้วน่าจะรอดครับEX ได้โล่จริงๆมา เหลือแค่นี้ใช่ไหม มึงตัวแสบดีด 6,000 โหแม่งคีดออกเดียวคีเรตผมคงจะน้อยเกินไป ดูมัน EX 3เดินทุกรอบเลยนะสตันแม่ม โอ้ดอกละ 6,000 แบบอ๋อมีบัฟดาบครับ แต่เราเกิดไป2รอบแล้วตอนนี้เราบวก2อยู่ เจตายซะแวม <laughs> โอ้ย ทันไหมเนี่ย เอ้ากระโดด นี่สตัน3เลยครับความโหดร้ายของแพนด้า โอ้ นี่เก็บเรียบครับ แต่ยังว่าครับเราเจอกิลที่ยังไม่แข็งมากนะ อย่างเงี้ยแพนด้า <laughs> ผมเล่นมากไปอีกแล้วเสียแพนด้าเลย อดเล่นในดาบต่อไปเลยครับแพนด้า เช็ดโด เฮ้ยลมเสียครับ มาบวก1มา ไม่มีตัวเล่นแล้วเนี่ย อันไหนได้มั่ง โอ้โหดูวันนี้ครับ อันนี้เล่นอะไรดี ต้องเอาอีฟิตน้ำไปดีกว่าข้างล่าง อีฟิตน้ำ ก็มีมังกรน้ำอยู่เอาฮาร์กไฟไปเล่นครับ ฮาร์กอยู่ไหนโอ้ยเลื่อนไม่ติด ฮาร์กไฟแล้วก็อีกตัวหนึ่งเอาหมีลมครับหมีลมไปรับทีนส์ ส่วนทีมบน ทีมแบบนี้ เราจะเล่นได้เอาอะไรไปเล่นได้บ้าง ผมอยากเอาแฟงไปต่อยมันเหลือเกินแต่ว่า ได้ไหม ทีมนี้แล้วกันง่ายดีครับ การทดลองเมื่อกี้ทำผมไม่กล้าเล่นอนุบิดลมเลยนะ มีใครใช้อยู่บ้างไหม โหทีมนี้แบบสบายมากครับ โอเคเราไม่ต้องการความตื่นเต้น โอ้โห นี่ผมเรียน speed มาใหม่แล้วเห็นป่ะอีฟิตน้ำออกหลังฮาร์ด นั่นไง ผมจะใส่โล่ไว้ครับ แล้วก็เก็บมังกรน้ำก่อน ง่ายได้จริงๆ ปากปากปาก ไม่แตกครับ โหหมีลมผมแข็งแกร่งมาก ไม่ต้องทำอะไรหมีลมยังไม่ทันได้แทงเลยนะครับ ขี้ไฟเขา ยังเป็นบ้านเด็กอยู่ยังอ่อนด้อยเกินไปครับ โอเค ก็ เรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ เป็นการทดสอบ ต้องย้ำอีกครั้งว่าเป็นการทดสอบครับไว้เดี๋ยวผมลองหาวิธีเล่นที่มัน ชัวร์ๆที่มันแบบเจ๋งๆกว่านี้แล้วมาแนะนำดีกว่าครับ ตอนนี้รู้สึกว่ามันไม่ค่อย safe เท่าไหร่หรือผมแม่งยัง ไม่ลงตัวกับมันหรือว่า skill มันยังไม่เต็มนะครับสำหรับเจ้าอนุบิสลมเนี่ย เลเวลก็ยังไม่เต็มด้วย โอเค ไว้ เจอทีมเด็ดๆแล้วจะมาแนะนำอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel Mobilelooper ไว้ด้วยเพื่อรอติดตามคลิปใหม่ๆจากผมได้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย แต่แพนด้าน้ำผมภูมิใจมากตัวนี้